ครับว่าไง
happy ไหมกับผู้เล่นชุดใหม่นี้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับทำอะไรอยู่ครับผม
ครับนอนอยู่ครับ
One aim. One action. One chance. 1xBet.
มิสสปาร์เกอร์ ไม่ใช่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  เบอร์ใหญ่กว่านั้น เบอร์ใหญ่กว่านั้น ใหญ่แบบ เบอร์ใหญ่อะแบบว่า ใหญ่ไป global อะ เข้าใจปะ อืม ทิซซี่ขำแรงอีกแล้วหมิ่นสปาร์เกอร์ไม่ใช่ ไม่ได้หมิ่นแต่ว่าเขามองไว้ว่าแบบเบอร์ใหญ่กว่านั้น ไม่รู้คิดถึงนั้นเหรอครับ พี่ไม่มามันก็ไม่ไปโผล่ที่อื่นไงเพราะว่ามันในนี่ เบียร์ยูแตกไหม เงียบแบบนี้คืออะไร อ๋อ ไม่รู้ไม่รู้จริงๆอันนี้ผมไม่รู้จริงผมไม่รู้จริงอันนี้ถ้าแบบผมไม่รู้แบบเสียงแบบซีเรียสเลยปะ แบบไม่รู้จริงครับผมไม่สามารถบอกได้ครับว่าแตกหรือไม่แตก นะฮะยังไงก็ ติดตามน้องๆแล้วกันนะครับ ติดตามน้องๆแล้วกันนะครับว่าเขาจะ ยังเล่นกันต่อหรือเปล่านะฮะ จะได้ตัดไม้เกตอ่ะเออนั่นน่ะดิ เนี่ยแต่ก็โดนบ่นอีกอะนี่กูถามพี่วูให้อยู่ ว่าแบบว่าเออ happy ไหมกับตัวที่ได้มาอะไรอย่างนี้นี่คือหน้าใหม่จะ แบบถามให้เลยเนี่ยตรงเนี้ย คือไหนๆพวกมึงก็เซาซีกูแล้วเนี่ย
ครับว่าไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างครับพี่ผมจะ
ว่าไงฮะ สบายดีครับ
สอบถามครับว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ดีลที่พี่ job done ไปแล้วหนึ่งเนี่ยอันนี้คือ
ครับ
happy หรือเปล่ากับตัวที่ได้มาครับผม
อืกลางๆแล้วกันครับ
กลางๆจริงๆอันนี้เป็นตัวที่แบบวางไว้ตั้งแต่ season ที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ครับ
ดีลใหม่เลย
เขาไม่ขายฮะตอนนั้นเขาไม่ขายครับผม
ต่อตัวนั้นเขาไม่ขาย
ครับ
ก็คือดีลล่มไปแล้ว
เออยังไม่ได้ล่มหรอกแต่เขายังไม่ได้ขายนะตอนนี้ครับก็ต้องเจรจากันต่อเพราะตลาดมันอยู่อีกยาวเนาะ
โอเคพอจะแบบบอกได้ไหมว่าเป็นตำแหน่ง attacker ใช่หรือไม่
อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ attacker ด้วย
ฮะ
นะ แต่ว่า
อันนี้ผมซื้อคนมาเสริมน้ำครับ
ซื้อคนมาเสิร์ฟน้ำนี่ไง รวยไงนี่สมแล้วนะที่เป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศนะ
ก็เหี้ยแล้วครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นตัวยิงครับไม่ใช่เป็นตัวยิง
อ๋อไม่ได้เป็นตัวยิงแล้วอย่างนี้แปลว่าจะมีการ
ใช่
rotate แบบการนั่งเป็น sub เป็นอะไรเงี้ยในทีมเกิดขึ้นจะไม่ใช่แบบสี่คนหลักยาวๆแล้ว
อ่า ไม่ใช่แล้วครับใช่ถูกต้องครับ
คือตาม performance เลยหลังจากนี้
ถูกต้องเลยครับ
จะเป็นทีมมากขึ้น
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็
อย่างนี้แปลว่าที่เขาเคยแบบว่าบอกว่ามิตรบริหารทีมแข่งแบบ Family แบบพวกกันจะไม่มีในยุคใหม่แล้วดิใช่ปะ
อันนั้นก็ต้องไปเล่นเกมกับเพื่อนแล้วฮะยุคนี้ไม่มีละ
เจ็ดแม่เอาไงพวกมึง อ่ะคือถ้าเกิดจะมาแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อพวกกันเพื่อนกันไปเล่นกับเพื่อน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้คือแต่อย่างว่านี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าดูinsider นู่นนี่นั่นของพี่วูคือตั้งใจที่จะทำแบบว่า ทีมแข่งจริงๆจังๆแล้วตอนนี้
ใช่ครับซึ่งตอนนี้น้องๆทุกคนก็เหมือนมีเป้าหมายเดียวกันครับ ก็คือต้องพิสูจน์ตัวเองต้องพิสูจน์ตัวจริงถ้าเกิดใครต้องนั่งเป็นตัวสำรองก็ยอมรับได้ครับ
แล้วก็ต้องมาสู้แบบว่าเอา performance งัดมาใหม่ ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
อันนี้อีกคำถามหนึ่งที่แบบผมโดนมาเยอะมากเลย
ครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยมาแล้วซื้อแล้วหนึ่งตัว
ครับ
อีกตัวหนึ่ง มาไหม
คิดว่าน่าจะมานะครับ
นะโอเค นี่ก็คือเราคุยกันแค่นี้สำหรับอัปเดตต่างๆของทีมนี่คือแบบคนแม่งถามผมเยอะมากไงผมเลยโอเคเดี๋ยวกูหน้าไมค์กับพี่วูเลยแล้วเราจะบอกแค่นี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นไป
ใช่บอกได้แค่นี้จริงๆครับ
follow เพจ MITH ต่างๆแล้วก็รอดูเปิดตัวไอจี ดูกันให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆบอกมานะโอเคขอบคุณพี่วูมากนะครับผมพักผ่อนนะ
ครับ ใช่ ใช่ ได้บอมขอบคุณมากครับขอบคุณสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ กูจะหลอกทำไมอ่ะมึงเข้าใจปะ ก็บอกแล้วว่า สองคนจริงๆ แต่ว่านี้เป็นอะไรที่เราคุยกันได้นึกออกไหม ข้อมูลที่เราคุยกันได้ก็คือประมาณนี้ คุยกันประมาณนี้ นะ เตรียมป้าจานไม่เตรียม ผมไม่เตรียมก็เมื่อกี้ทุกคนแบบมีอีกไหมมีผมทักไปหาพี่วูเลยว่างปะ หน้าไมค์หน่อยคุย 2-3 คำถามเกี่ยวกับ MITH เอาแค่เท่าที่ตอบได้โทรหาเดอะปั่น คือใครวะ แต่ PUBG เมื่อวานก็นานใช่ใช่ใช่ สำนักเดอะปั่นคือใคร คือใครวะสำนักเดอะปั่น พี่อู๋เหรอ เชี่ยมึงจะให้กูเป็นคนไม่ดีได้ไงนะ พี่อู๋เฟซอะไรนะ โอ้ อะไร อะไร
อาจจะโทรหาผมเหรอครับ
จะโทรหามึงทำเชี่ยอะไรไป ไป
เอาผมเดินปั่นไง ผมเนี่ยเดินปั่น
เฝ้าช่องเฝ้าช่องไปมึงอ่ะ เฮียเอ้ยไอ้สัตว์กูก็ตกใจโทรทำเฮียอะไรคนละอู๋มึงนี่แม่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตอนแรกนี่ผมอันนี้เราอยู่กับพี่อู๋นะแล้วก็พี่อู๋อยู่ในช่องผมนะคือ เมื่อกี้ผม
ครับผม
บอกตรงเลยผมลืมชื่อเฟซพี่อู๋ไป ผมก็นึกชื่อไม่ออกจนผม search ว่าอู๋ BM ป้ายแดงมันก็เลยเด้งขึ้นมาก็เลยกดโทรหา อ่ะโอเค พี่อู๋
กูอีกแล้ว
มาพูด
กูอีก ตั้งแต่จารย์พูดวันนั้นไปว่าCEO ที่รวยที่สุดในประเทศไทยชีวิตกูก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย
เออ
ชีวิตกูก็เปลี่ยนไปตลอดทั้งชีวิตนี่แหละโอ้พี่อู๋รวยมากเลยครับพี่โอ้พี่สุลต่านซีโอโอ
เป็นไง เออเห็นปะ
้
มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิต
เข้าก็สิงกูเลยค่ะ แม่งเจ็บแค้นเคืองโกรธจารย์บอมว่ะ
เฮ้ยเขาเดี๋ยวนะเขาไปจำมาจากช่องผมเหรอจริงเหรอ
จริงเอาโทษบอมขอโทษนะครับแบบมันแม่นะช่องมึงนี่แหละไอ้สัส
อ่ะ เออแต่ว่าของจริงนะไอ้รถสวยรถสวยนี่ผมยินดีด้วยเลยยินดีด้วยเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
มาที่ Purplemood ก่อนคือ หลายๆคนรู้อยู่แล้ว ว่าตอนนี้ได้ผู้เล่นครบแล้วชุดใหม่ จริงหรือไม่
จริงครับจริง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 
จริง โอเค จริงอ่ะคำถามต่อไป happy ไหม happy ไหมกับ ผู้เล่นชุดใหม่นี้
happy ไหมล่ะครับต้องบอกว่า
อืม
happy ที่มันครบสักทีครับตอบแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ เดี๋ยวนะถ้าใช้คำว่า happy ที่ครบสักที แปลว่าจริงๆแล้วนี่ มีตัวอื่นที่มองไว้เหรอ
มากกว่านี้อีกประมาณมีคนที่แห้วไปประมาณ3คนครับอาจารย์
อ๋อแปลว่าอ๋อดีลไว้และให้เอาไป3คน
ใช่ครับผมเชื่อว่าถ้าอยู่ในโปรลีกน่าจะง่ายกว่านี้ครับ
เอาความหมายคือ
ยอมรับว่าประสบปัญหาครับ
อ๋อหมายถึงว่าพอ purplemood ตกชั้น
คนเหมือนแบบอยากเล่นโปรลีกมากกว่าเลยครับเครดิตมันไปทางนั้นมากกว่าครับเราเล่นแชมเปี้ยนชิพมันศักดิ์ศรีมันไม่เท่าครับมันก็เลยค่อนข้างทำตัวลำบากนิดนึงครับเป็นซีซั่นแรกที่ทำตัวลำบาก
อืม อารมณ์เหมือนปีที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปยูฟ่าซื้อใครก็ไม่ได้ อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เชี่ยสามคนที่พลาดไปเนี่ย อันนี้คือ big name หมดเลยปะ
big ไหมเหรอครับไม่ big ซีซั่นนี้เอาแบบ สิงห์คะนองงาเลือดร้อนวัยรุ่น
อ๋อ
เอาแบบแนวนี้ละจะไม่ได้ไปอิงกับ
ซึ่ง
big name มากครับ
ซึ่งพี่อู๋เป็นคนเลือกผู้เล่นเองหรือว่าโยชิเป็นคนเลือก
โยชิครับผม
อ๋อแต่ว่า
100%เลยครับ
ก็คือให้เขาดีไซน์รูปแบบการเล่นของเขาเองได้เลยเต็มที่
ใช่ใช่ใช่ครับบอกม่อนอยากได้ใครม่อนจิ้มมันพิมพ์ชื่อมาอย่างเดียวผมบอกแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวจัดให้ครับพี่ม่อน
อ่าเหมือนช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนช้อปปิ้งออนไลน์
จริงๆ แบบนี้เลยแจ็คสันม่อน
เย็ดเคแจ็คสันมอน เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วผู้เล่นชุดใหม่ผู้เล่นชุดใหม่นี่มีแปลว่าเดี๋ยวนะแปลว่าผู้เล่นชุดใหม่มี Rising Star ด้วยดิถูกปะ
มีไหมหรอมันเป็นผู้เล่นที่ม่อนเอางี้เอาประโยคม่อนดีกว่าในฐานะที่มันเป็นอันเป็นแบบ
อ่ะ
professional อยู่แล้ว
อ่ะ
ม่อนบอกว่า pro player ชุดเนี้ยถูกบ่มเพาะมาจากที่อื่นหมดแล้ว
อ
เหลือืแค่จับมารวมกันมาเอาเข้าระบบที่ม่อนวางไว้แล้วก็ในรูปแบบที่เขาวางไว้เขาเชื่อว่าดีกว่าชุดที่ผ่านมาแน่
ม เย็ดเค
เขาพูดกับผมแค่นี้
อารมณ์เหมือนม่อนแม่งเป็นช่างตีดาบอะรู้ว่าจะเอาเหล็กจากไหนเอาด้ามจับจากไหนเออเอาหนังจากไหนมาพันด้ามจับเดี๋ยวตีโดย ม่อนเอง
นี่เอาไปพูดนี่ถ้าผลงานไม่ดีชุดนี้นี่ม่อนเฮี้ยเลยนะผมบอกเลยบอกพี่อู๋ไปเล่าทำเฮี้ยเลยเนี่ย
แค่ เออ
อันนี้ม่อนพูดจริงม่อนพูดจริงครับ 100%
อืมแต่ว่าตอนนี้คือม่อนก็คือ เล่น PUBG หนักเลยปะ
อ๋อ New World ดิครับรอหาอะไรทีหลัง
อย่างว่าแหละ
เฮ้ยบ้าพร้อมแล้วก็คือตอนนี้มี
นะ
test ตอนนี้ก็ยังมี test ป่าปลายนะถึงได้ครบแล้วแต่ก็ยังมีมองเพิ่มเติมเพราะว่ายังไม่ค่อยแบบ
อ๋อ อืม
อาจจะแบบเอาให้มันแบบเต็มที่เลยทีเดียวอะไรเงี้ยช่วงบ่ายๆอ่ะมันก็กดอยู่มันก็
อ่าอ่า
test อยู่เหมือนกันก็ลองไปดูแล้วกันชื่อใครแปลกๆก็ ไปดูเอา
อ่าแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวใช่ไหมหรือว่ามีเปิดตัวไปแล้วไปบ้างแล้ว
เปิดวันที่15ครับเปิดวันที่15
เปิดวันที่15แต่ตอนนี้ที่เปิดแล้วแน่ๆคือเสื้อ purplemood
เอ้ย จบแล้วเนี่ยผมให้ airtime จารย์บอมทุกครั้งเพราะอย่างนี้แหละช่วยขายของ
อ่านะเออ นะเนี่ยอันเนี้ยที่เปิดแล้วแน่ๆคือ เพอเออเสื้อ purplemood นะ เออ
ครับจานต้องซื้อนะต้องซื้อนะวันนี้10/10ด้วยจานใส่โค้ดลดเข้าไปอีกนะ990นี่เหลือเห็นคนกดได้กันประมาณสัก700ก็มีจานถูก
700เหรอ
ๆ700มาก็มีแต่ก็190แบบลดไปเยอะเลยวันแรกก็ลดแล้วคิดดูดิแปลว่าไม่มีใครเอาอ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าเขาทำโปรมาดี เออเขาทำโปรมาดีเหลือ700นะ
อ๋อ 700เหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ก็ <laughs> ก็เฮี้ยแล้ว
700 บาท700 บาท700 บาท
เออเอาไปช่วยกันใครรักไอ้พวกที่แบบว่าเนี่ยผมแม่งแฟน
กดได้
purplemood นู่นนี่นั่น กูไม่เชื่อมึงไปซื้อเสื้อมาเออมึงไปซื้อเสื้อมาถ้ามึงรักจริงมึงซื้อเสื้อมาอุดหนุนสโมสรหน่อย เออนะแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้น่าจะประมาณสัก100ตัวแล้วมั้งครับอาจารย์เท่าที่วันนี้แอบไปดูยอดมาอยู่ครับผม
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
แอบส่องอยู่ก็ช่วยๆกันซื้อหน่อยครับตั้งเป้าไว้10,000ตัวครับตอนนี้ยังไม่ถึง
เออเออ
1% เลยครับผม
10,000ตัว
พูดเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เจ็ดโด เออ
ล้อเล่นหยอกหยอก
โอเคก็อันนี้ก็คือเป็นวันที่15คือเปิดตัวครบหมดเลยใช่ไหม
ครบหมดเลยครบหมดเลยไม่ได้เล่นใหญ่นะรอบนี้อาจจะไม่ได้มีคลิปวุ่นวายหรืออะไรเลยนะครับก็คือเป็นแค่รูปธรรมดามันมีคนไปพิมพ์ด่าผมพวกหน้าแฟนเพจแบบ
อ่าอ่า
PUBG Thailand New อะไรอย่างเงี้ยนี่ขอพื้นที่ระบายนิดนึงขอนิดนึง
อืม อ่าอ่าอ่า
บอกเย็ดแม่ลีลาเหี้ยเดี๋ยวนี้เบื่อกูแม่งปั่นไอ้เหี้ยกูแบบรำคาญแล้วกูไม่อยากจะตามแล้วไอ้เหี้ย
เออ
คือโควิดไอ้เหี้ยนักกีฬาอยู่ต่างจังหวัดอะกูบอกให้เลยก็ได้นักกีฬาแม่งอยู่ต่างจังหวัดแล้วนักกีฬาฉีดวัคซีนไม่ครบแม่งเดินทางมากรุงเทพไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วใช้กูโพสต์ชื่อขึ้นเลยอะพิมพ์ขึ้นไปตรงๆเลยโพสต์อ่ะคนนี้มาแล้ว1 2 3โอเคโชคดีบ๊ายบายไม่ต้องถ่ายรูปเหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวะกูจ่ายตังค์ซื้อมาเนี่ยขอกูสักรูปนึงสวยๆไม่ได้วะ
ใช่ เอออ่ะ
มันด่ากูทำไมวะเนี่ยขึ้นเลยว่ะอาจารย์
หมด ต้องเขาเรียกว่าอะไรวะมันแบบว่า ใจร้อนอยากรู้แต่ว่าจริงๆมันจะมีเรื่อง process ของกฎหมายด้วยอะไรด้วย
สัญญาเนี่ยที่ถ่ายรูปไปก็กูสาเอามาให้ดูบอกว่า มันเพิ่งเซ็นเมื่อวานกูก็เอามาให้มึงดูแต่รูปมันยังไม่เสร็จมึงก็รอกูก่อนเพื่อน
เออ ใช่ เออเจ๊อย่าวีนเจ๊อย่าวีน
หงุดหงิดอ่ะโอ้โหขึ้นเลยวันนี้เห็นแล้วแบบต้นแบบดีแล้วมีคนแบบกระชากคอเสื้อไว้แบบพี่อู๋อย่าเม้น
เออ เออ
เอาแป๊บนึงแฟนด่า
แฟนด่าแฟนด่าขึ้น
โอเค แรงไปนิดนึงแรงไปนิดนึงแรงไปนิดโทษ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 
เออนะอันนี้ก็นั่นแหละก็เดี๋ยววันที่15วันที่15ก็คือ purplemood จะเปิดตัวพร้อมกันหมดเลยแล้วก็พี่อูบอกแล้วว่าชุดเนี้ย ม่อนเป็นคนเลือกมาเอง
ครับ
มั่นใจที่จะกลับมาอยู่ในโปรลีกใช่ไหม
เอาส่วนตัวผมไหมเอาส่วนตัวผมดีกว่า
อ่า อ่า
ผม70-30
70คือมั่นใจ
มั่นใจ70 ไม่มั่นใจ 30เพราะว่า
อ่า แต่ด้
รู้สึกว่าแชมเปี้ยนชิพซีซั่นหน้าน่าจะเดือด
วยที่เป็น ด้วยที่เป็นกฎซูเปอร์ด้วยนะ
ผมคิดว่า 70 ต้องให้เกียรติอีก15ทีมในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าด้วยอาจารย์
เออ เออเออเออ อืมอืมอืมใช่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 เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ทุกทีมที่ขึ้นมาเนี่ยก็เก่งหมดเลย
ผมรู้ว่าอาจารย์ก็รู้ว่าแชมเปี้ยนชิพปีหน้ามันจะเป็นยังไง
<laughs> ก็มากันเยอะอยู่ big name ก็มากันเยอะอยู่นะ
ก็มากัน เรารู้ๆกันอยู่อาจารย์
เออรู้ๆกันอยู่เออโอเคนี่ก็ขอบคุณพี่อู๋นะครับผม
ได้ครับขอบคุณอาจารย์บอมมากเลยครับ
CEO เพอร์มูดนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม มามึงเอาใครอีกรู้ๆกันอยู่ มึงไม่รู้จะตอบยังไงเลยเนี่ยแล้วก็ทิ้งขี้ไว้ก็มันก็จะมี big name มาหลายทีมแต่ก็ยังไม่ได้ดีลกัน แหมลืมได้ไงลืมได้ไงน้องชายสุดที่รัก โธ่ อาสายสุดท้ายสายสุดท้ายสายสุดท้าย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับทำอะไรอยู่ครับผม
ครับนอนอยู่ครับ
เฮ้ยมึงจะมานอนอะไรเวลานี้วะ
ทำไม
อยากรู้ว่า ซีซั่นหน้าเนี่ย ชาร์เปอร์จะมีเสริมผู้เล่นหรือเปล่า
ไม่มี
เฮ้ยเอาดีๆเอาแค่มีหรือไม่มี
ไม่มีไม่มี
และที่คุยวันนั้นน่ะล่มไปแล้วเหรอ
วันนี้คุยอะไรอีกอะ
ไม่ที่คุยกันวันนั้นน่ะก็คือล่มไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ล่ม
เราแล้วทำไมถึงบอกไม่มีคิดว่าจะไม่เสริมเหรอ
ไม่อะไม่พี่ถามว่าซื้อหรือเสริมนะ
เสริมผู้เล่นเข้ามา
อ๋ออาจจะโอกาสแต่มันน้อย
อ๋อโอกาสมันน้อยคิดว่าจะเสริมกี่ตัวถ้าเสริม
ตัวเดียว
ตัวเดียวเหรออ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดเสริมเข้ามาแล้วใครจะไอ้นี่อ่ะ ใครจะใครจะนั่งสำแปลว่าจะมีคนลงไปนั่งสำรองไงดิใช่ป่ะ
ฮะ
ไม่คือ
ใช่ใช่
มึงไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ อ๋อโอเคโอเค
อ่าอ่า
เสริม เบลมอส farewell ครับเฮ้ยจริงเหรอครับโค้ชเลิฟ
ฮะ
เขาบอกว่ามีคนบอกว่าเบลมอส farewell ครับ อันนี้จริงเหรอครับ
เอ้ยไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะเป็นได้เหมือนกัน
อ่าเฮ้ยโค้ชบอกว่าอาจจะเป็นได้เหมือนกันว่ะ เฮ้ยเชี่ยแปลว่าแหล่งข่าวที่พวกเองได้มาเนี่ยเฮ้ยตรงเหรอ อืม แล้วผู้เล่นหลักก็คือยังอยู่กันครบใช่ไหมคือต่อให้มีเสริมเข้ามาก็ยังอยู่กันครบป่ะ
อยู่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 
อืมโอเคโอเค แล้วซีซั่นหน้านี่คือตั้งใจไว้ยังไงเนี่ย
หืม
ซีซั่นหน้าแบบว่าตั้งเป้าไว้ยังไง
ก็กลับไปล้างแค้นในแพทใหม่
ล้างแค้น apac
อืม
แล้วจะไล่ตีเดเทดเหมือนเดิมไหมอ่ะถามตรงๆเลยอ่ะกูถามแบบในนามที่กูเป็นแฟนเดเทดตอนนี้แล้วอ่ะมึงจะมาไล่ตีเดเทดทุกเกมอีกไหมอ่ะ
ไม่มี ไม่มีโอ้ยไปหาพูดเนาะ
อ่าโอเคมึงหมุนไปทางอื่นมั้งก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ อืม จริงๆอันนี้เป็นคำถามที่แบบหลายๆคนอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงวนมาเจอกับเดเทดบ่อยเหลือเกิน เออ
ไม่ขยายว่าวน มันลายเดียวกันเฉย
ทำไม ออกมาลายเดียวกันเฉยๆแล้วเคยคิดว่าจะเปลี่ยนลายไปทับกับทีมอื่นบ้างไหมอย่างแบบ
ๆเออ
Attack All Around MITS บุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยเคยไหมเคยคิดที่จะไปเปลี่ยนไปทับเขาบ้างไหม
จะไปทับทำไมเราผมมาเล่นลายเดิมไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค นะ อ่ะมีอะไรฝากถึงแฟนๆชัปเปอร์ไหม มีเสื้อใหม่เสื้อใหม่มายังเสื้อใหม่มายัง
เสื้อใหม่มายังอ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วขายไหนขายที่ไหนนี่ฝากเลยขายของหน่อย
ที่เพจชาร์เปอร์นะครับสามารถสั่งได้ครับ
อ๋อโอเคโอเค นะก็ประมาณนี้แปลว่าอาจจะมีหรืออาจจะยังไม่มีเพราะตอนนี้ยังมีดิวอยู่ ยังมีดิวอยู่ดิวนั้นใช่อันนี้แบบถามแบบเดาเดาเล่นเล่นเดาเล่นเล่น
อ่า
รามอินทราคอนเน็กชันหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ โอ้มันไปได้หลายมุมมันไปได้หลายมุม
เอามันไปได้หลายมุมโอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่
โอเคพี่เชื่อเลิฟเสมอนะแสดงว่าอันนี้หน้าไมค์อันนี้หน้าไมค์อ่ะหลังไมค์ว่ากันโอเคโอเค
โอ้ย โอเคครับ
โอเคแค่นี้ นี่คือชาร์เปอร์แม่งถามเนี่ยตองเคชาร์เปอร์ตองเคชาร์เปอร์ ชาร์เปอร์ตองเคไอ้ห่าเนี่ยอ่ะกูโทรให้เลย อืม